นอนกับใครนะ นอนกับใครนะ
เดี๋ยวนอนกับ พี่หนึ่งไอ้แจ็คแจ็คกับแจ็คบอยพี่หนึ่งด้วยเดี๋ยวพี่หนึ่งช่วยดู
เดี๋ยวช่วยดูหนูนะพ่อไม่อยู่สองวันนะลูกนะ นะเดี๋ยวตอนเช้าก็จะหนูไปวิ่ง
ทำที่ตื่นมาตีหนึ่งแล้วมาเขี่ยประตู <laughs> เขี่ยประตูจะไปไหนก็ไม่ <laughs> เออ
นี่เมื่อคืนขึ้นเตียงกับพี่บอยนอน
เออ
กับพี่บอยสบายเลย
เออ
นอนขึ้นไปกับบอยสบายเลย
เมื่อคืนเขี่ยประตูป่ะ
ไม่ครับเพราะพี่บอยไม่นอน นอนอยู่ตรงโซฟาพี่ขึ้นไปนอนเลย
เขี่ยประตู อ๋อขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณนะครับ
ทานได้เลยใช่ไหม ไหนรู้ว่าหนูจะทาน
มองมอง มองมองมองถนน รถแค่รถเขากินครับ
ไม่เอา ไม่กิน สู้ด้วยนะเนี่ยเลือดนักสู้ด้วยนะ
โอ้ใจเย็นไอ้ทิศมานี่
เลือดนักสู้ด้วยนะ
นี่น้องไทยก็มาแล้ว
พออยู่สองคนข้าว
เออ
อะไรเนี่ย อ่า
เลือดนักสู้นะจะบอกให้เนี่ย
ไม่ครับตอนนี้กำลังพูดถึงสามร้อยโลจบแล้วเป็นไงบ้าง ฮะสามร้อยกิโลจบแล้วเป็นไงบ้าง
คุณบินเขาห่วงพี่มากเลยนะ
เหรอ โอ้ยสองร้อยโลกว่าจะสิบนาทีอะ
ครับ ครับอ้าวนั่งถ่ายได้กอดได้เลยลูกกอดได้เลยลูกไม่กัดลูกอ่า กอดได้เลยลูก กอดจับหัวน้องด้วยอ่าจับหัวน้องด้วยอ่า จับหัวน้องด้วยอ่าลูบหัวน้องหน่อยลูบหัวน้องหน่อย ลูบหัวน้องหน่อยเอาโมเดลมาด้วยลูกมาโมเดลมาด้วยมาโมเดลมานั่งเลยลูกลูบหัวน้องด้วยมานั่งเลยลูกนั่งเลย ลูบหัวน้องเลยอ่า นี่แน่ อ่า เออ อืม เขานอนเพิ่งตื่นเขานอนเพิ่งตื่น ใช่ เขานอนเพิ่งตื่นเขานอนเพิ่งตื่นเนี่ยถ้าจุงวิ่งนี่เขาพร้อมวิ่งเลยนะเห็นเนี่ยเห็นนะ นี่ ถ้าจุงวิ่งคือพร้อมวิ่งเลยเนี่ยอ่า นึกว่าจะได้วิ่ง เขานึกว่าจะได้วิ่งไง
วิ่งวิ่งวิ่ง
อืม
นอนกับ
ไปตากแดดไปลูกไป
ตัวใดเปล่า
มันไดเป่าผมแล้วมันนี่ป่ะนะ
ใจเป่าหมา
เสียงเสียงมันจะดังวื้อ
ครับครับไป
ไป ไปไปวิ่งไปถ้าบอกไปเนี่ยเตรียมกระโจนเลย ถ้าบอกว่าไปก็คือ ไปลูกไป ไปถ้าบอกไปแล้วเขาพร้อมวิ่งอ่ะ โอ้นี่ครับ นี่ดีกว่า นะ <laughs> น้องเห็นเพื่อนก็อยากจะเล่นนะ อาบน้ำนะครับอาบน้ำตัวหอมเลยครับ
ครับโอ้เบาๆครับ
ได้ข่าวว่าวิ่ง
สองกิโล
วิ่งไปไกลเลยใช่ไหม เป็นนักวิ่งใช่ไหมเราอ่ะ ใช่ไหมนักวิ่งของตัวจริงใช่ไหม
มามานี่มามามาตากแดดก่อนลูกมาตากแดดในไลน์ก่อนเร็ว
ไปตากแดดก่อนไป
มาตากแดดในไลน์ก่อนเร็วมา
อ่ะนักวิ่งตัวจริง ปลด ปลดโซ่
ปลดเชือกได้อิสระหน่อยโอ้โห
ปลดเชือกนะปล่อยวิ่งไปไกลสองกิโล ตามจับกันโอ้โห คือกูอยากวิ่งอ่ะใช่ป่ะ คือจุดหมายเขาไม่รู้ว่าจะเขาจะหาอะไรด้วยเลยนะ
ใช่ครับเขาได้วิ่งอิสระ
ให้วิ่งอิสระไม่รู้แบบ
นี่ถ้าปล่อยอิสระได้โอเคแต่เรากลัวไง
อืม
เรากลัวว่าเขาจะออกไปถนนไปอะไร
เขาจะไปถนนใหญ่เพราะว่ามันชอบวิ่งออกเลนสอง
เอาใส่
โอเคครับ
เสื้อเหรอลูกเหรอคะวันนี้
นะครับตอนนี้วัดตัวนะครับวัดตัวตัดเครื่องแบบครับ
ยายไงนะคุณหน่อยเขาไลฟ์สดนะคะ
รายวัดตัวตัดเสื้อนะครับตอนนี้
งานร่วมกตัญญูมาพักที่
ครับพี่ดีมนะนี่ครับ อันนี้พี่หมวยตามช่างตัดเสื้อมาให้นะครับ พี่หมวยตามช่างตัดเสื้อมือหนึ่งของจักราชนะครับ เอาช่างมือหนึ่งของจักราชมาวัดตัวให้น้องนะครับเพื่อจะทำการ
เจนายจะมีเสื้อใส่แล้วเราจะไม่วิ่งแบบนี้แล้วนะเราจะมีเสื้อคลุมแล้วนะ
ตัดเสื้อ นะ <laughs> จะมีเสื้อใส่ด้วยนี่ อันนี้พี่หมวยตามช่าง มือหนึ่งของจักราชมาเลยนะครับนี่ครับ
น้องเคนจะได้เสื้อใส่แล้ว
นี่ก็อยากมีเพื่อนนะ น้องก็อยากมีเพื่อน น้องอยากมีเพื่อนเนี่ย อืม น้องก็อยากมีเพื่อน เห็น เห็นพี่เปลี่ยนนายก็อยากจะเล่นด้วยแต่เปลี่ยนนายก็ขู่น้อง วัดเสื้อตัดเสื้อนี่ พี่หมวยตามช่างตัดเสื้อมือหนึ่งมา จับได้ครับเขาไม่นี่เลยครับนั่นแหละครับ ไม่เคยเซลฟี่เซลฟี่ได้เลย
เรามาเซลฟี่ด้วยกัน
อ่า
เอาเอามือมือค่อยๆค่อยๆจับไปค่อยๆจับไป
อ่า
ค่อยๆครับ
ค่อยๆเดี๋ยวข้าว
ค่อยๆ
เขาเจ็บสะโพก มีสะโพกบาดเจ็บอยู่